ใบ
ขออนุญาตข้ามพี่ส้มจุกไปนะ
เสี่ยงแล้วนะ เห็นไหมเล่าข้ามพี่ส้มจุกทำไมล่ะต้อง
<laughs> ดี
เขียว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 
เดี๋ยวนะ
เออ
นี่จัดไป4ใบไม่ยังเต้นอยู่อีก สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปพี่ส้มโจกใน DooNoob Channel วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กัน ซึ่งเฮ้ยวันนี้มันเป็นการ์ดเกม เป็น puzzle card game ที่แบบน่าสนใจแล้วเป็นเกมที่ดังไปทั่วโลกก็คือ Uno อ่ะ
โอ้ no official เลยนะเนี่ยโหเป็นไงโอเค
เอาเป็นว่าใครที่มาดูคลิปนี้ก็จะพอเล่น Uno เป็นแล้วนะ แต่ว่าพี่นูปพี่ส้มจุกก็พอเล่นเป็นแต่ไม่ได้เป็นเซียนมากดังนั้นเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย มันมีโหมดอะไรให้เลือกบ้างพี่ส้มจุกกดที่ play
ได้ครับเราไปที่ play นะครับ มันจะมีโซโล่นะน้องๆ
กับทีม
แล้วก็มีทีม เราจะเริ่มจากโซโล่ก่อนละกันนะ โดยการที่พี่ส้มจุกจะ create ขึ้นมานะครับ เป็น original เลยนะ
ส่วนพี่นุก็จะเข้าที่โซโล่เหมือนกันแล้วรอพี่ส้มจุกหา
นี่ เราก็จะเลือกเนี่ยครับ เป็น default ของมันเลย มีการตามนี้เลยกติกาประมาณนี้เลยนะ แล้วก็กด
พี่ส้มจุกกด create นะครับ ส่วนพี่นุ๊กเนี่ยจะใช้วิธีการ
choose เข้ามา
search แล้วรอพี่ส้มจุกสร้างเสร็จก็จะมาโผล่ในนี้
ครับ ดีแล้วก็ create match ขึ้นมาปั๊บ รอพี่นุ๊บ search เข้ามา
นี่มาแล้วปุ๊บกดจอยเข้าไป
นี่ แล้วที่เหลือเนี่ย เราก็กด start ได้เลย
เป็นบอท2ตัวนะครับ เรายังไม่เล่นกับคนนะ เดี๋ยวตาหน้าเราไปเล่นกับคนกัน ให้เห็นก่อนว่ามันทำงานยังไง มาถึงนี่ก็จะมีการแจกไพ่ เป็นไพ่แบบนี้นะ มีสีอยู่ก็คือสีแดง สีเขียว สีเหลือง สีน้ำเงิน เฮ้ย
ถึงก็โดนบวก2 เลยบวก 4เลย
ถ้ามาแบบนี้
โอ้ย
พี่นุ๊กมี พี่นุ๊กมี ถ้ามีแบบนี้ใครที่ไม่เจอก็เอาไปเลย6ใบนะ
โอ้ ย
โอ้ย นี่เขาเลือกสี
ทำไมโดนอ่ะ ไม่โดนได้ไงเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลย
สีบวก 4 มีสีฟ้า จริงๆเดี๋ยวนี้สีต้องเอาสีฟ้าลงนะ เพราะว่าไพ่เป็นสีฟ้า เราเอาสีฟ้าลง
ครับ
เลข9 เลข9 คราวนี้เนี่ยพี่นุ๊กเนี่ยไม่มีเลข9แต่เอาสีเลข5สีเขียวลงได้เหมือนกัน นี่ โอ้ยพี่นุ๊กจุก
เขียวเหรอ
12ใบ เอาละครับ ฝั่งนู้นไม่มีสีอะไร ฝั่งนู้นไม่มีสีเขียวนะ โฟดี้ไม่มีสีเขียวนะ อ้าว แล้วพี่นุ๊กไม่มีสีเขียว พี่นุ๊กก็ต้องจั่วจากกองขึ้นมาใบหนึ่ง ได้สีอะไรมาก็เก็บไว้ก่อน ถ้าไม่ใช่สีเขียว ต่อไปก็ตามพี่ส้มจุก
เปลี่ยนครับ สงสารพี่นุ๊บ
เฮ้ย ตายแล้วบวก2มาซวยเลย
ข้ามไอ้นี่ไป
ข้ามไปนี่ไปก็มาไอ้นี่เลย ปึ๊บมันข้ามอีก เอ้า
ข้ามอีกด้านหนึ่งตรงนี้ไป
ข้ามมาโดนพี่นุ๊บเลยคราวนี้ เราอยากให้พี่ส้มจุกโดนข้ามไปแล้วก็กด <laughs>
ขอบคุณ
จะได้ไม่ต้องวางไพ่ไง ใครโดนข้ามบ่อยไพ่เต็มมือนะบอกไว้ให้ เราเอาเลข เนี่ย จริงๆจะลงสีไหนอันไหนก็ได้นะ ก็เอานี้ลงไปกัน
โอเค พี่ส้มจุกยังรอดอยู่นะเปลี่ยนสีแล้วนะ
เฮ้ย อ้าวอย่างเงี้ยแจ๋วสิเพราะว่า
เอาละได้คน ตัวแล้ว
นี่ เราต้องจำให้ดีนะว่าใครไม่มีสีอะไรเพื่อที่จะได้ป้องกันการแบบชนะของเขาได้ สีเหลืองไอ้คนนี้มี
จับเปลี่ยนแกนก่อนจับเปลี่ยนแกนก่อน
ขออนุญาตเปลี่ยนแกนครับ หมุนกลับเห็นไหม
อะไรวะ
มีการหมุนกลับอ่ะหมุนกลับมาทางพี่นูปอีก
อ้าวเปลี่ยนกลับมา
เอ้าไม่ยอมไม่ยอม
อะไรเนี่ย
เออ เขียวเปลี่ยนสีแล้วเขาเปลี่ยนสีแล้วอ่า โอเค
สวัสดีครับ
พี่ส้มจุกไม่มีสีเขียวนะครับตอนนี้เรารู้แล้วนะฮะ ฝั่งขวามือเราก็ไม่มีสีเขียวสวยแล้วโดนสองใบ
เอาโดนไปสองครับ
โอ้ my god
ที่สองใบหรือสองใบ
ขออนุญาตข้ามพี่ส้มจุกไปนะ
เสี่ยงนะ เห็นไหมเล่าข้ามพี่ส้มจุกทำไมได้
<laughs> เฮ้ย
ต้อง ไม่ได้แล้ว
เอาแล้วไง
เอาไงเอาไง
เลขหก เลขหกจัวสิ
เอาไง
เฮ้ย เพย์ดอกการเลย <laughs> พี่ว่า
พี่โดนแม่งโหดจริงๆเลย
<laughs>
ถ้าไม่พอ
สีไม่สีสีน้ำเงินไม่มี เอาไปต่อ
มาครับ
โอ้โหพี่นุ๊บถือตองในมือ <laughs> ถือตองไม่พอ สวยจริงๆอ่ะ
เอาจั่วอีก
อ่ะ จั่วเข้าอีกเข้าสี
จั่วดีครับ อ้าวเฮ้ยเอาให้มันจั่วติดด้วยว่ะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยได้เซ่นี่
อ่ะสงสารพี่นุ๊บมาเล่นกันสองคนดีกว่า
ปะโถ เฮ้ยมันเอาไปแล้ว
เฮ้ยไม่ได้แล้วพี่นุ๊บ ไอ้นี่มีสีเหลือง
เฮ้ย มันไม่มีสีเหลืองแน่เลย
เออเอาพี่นุ๊บ
เอาดิจัวเนี่ย
เอาละมันไม่มีเขียว
โอ้ยมันเลือกสีว่ะ
ไอ้นี่เลือกเหลือง
เลือกเหลืองเว้ยโอ้สี่ใบใครโดนเนี่ยซวยไป
มันโดน
เออ
อันนี้แม่งได้เหลือง ผลกลับไปได้อ่ะฮะเหลืองก็เหลือง
เอานี่ไป
ผลกลับโอ้ยโห
วนกลับมา มันไม่มีแดงมันไม่มีแดง อ่ะ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำไมได้สองอ่ะ
เออ ทำไมอุตส่าห์เหลือใบเดียวเข้ามาอีกสองเฉย
เอ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องกลับแล้ว อ่ะให้พี่นุ๊ก
พี่นุบลงนี่เลยน้ำเงินไม่มีมีไหม
มันเปลี่ยนเลยเหรอ
เฮ้ย
งานหยาบแล้วเออดี
เอาไปอีก
เอากาอีกโอ้โหพี่นุ๊กแม่ง เอาข้ามกูอีกโอ้โห
เฮ้ยจั่วสิ จั่วเสร็จเปดอเอาข้ามไป เฮ้ย
เห็นไหม
มันมีสีแดงเว้ย
จะเล่นชาวบ้านเขา
มันมีสีแดงเว้ย เฮ้ยทำไมพี่นุ๊บได้ไพ่กลับมา
อ้าวเรียบร้อยโอ้ยมันไม่มีสีแดง
มันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีแดง
โอ้ยมี หมดซบแล้ว
นี่
เอ้ยเอา
อีมันมี8อีก แต่มันไม่มีสีแดงแต่มันไม่มีสีแดง
ไงดีวะมันไม่มีสีแดง ลองดู
โอ้โห ไม่มีสีน้ำเงินอีก
จัวเออ
เกมนี้โหดจริง
จัวหมดจัวหมดจัวหมดเอาสีเขียวว่ะ
โอ้สี่ใบ
อะไรอ่ะผมมีอ่ะ
<laughs> ก็ไม่มีบวก4ไงถ้ามีบวก4ถึงจะรอด
อืม
เอาแล้วไงสวยแล้ว
มันเหมือนว่ามันแบบว่ามันเป็นโฟอ่ะ
เออ
โฟค่าทุกอย่างอะไรเงี้ย
เอาแล้วครับ
เอาละเอาละเหลืองไม่ได้ละ
เป็นเขียวมาเปลี่ยนเขียวมา
ทำไง
มีไหม
ไม่มีดิไม่มีก็ต้องเหลืองตามน้ำอ่ะ
ลงตามน้ำเหรอโอ้โหสวยจริง
ถ้าเป็นสีเขียวเกมจบเลย
นั่นไง <laughs> อ่ะเกมแรกก็แพ้ไปอย่างสวยงามนะ
โอเคต่อไปเราจะมาลองเป็นทีมไหม
มาดิ
เป็นทีมนะคราวนี้เราจะเล่นเป็นทีมเดียวกันกับพี่นูบนะ
อ่ะพี่นุ๊บ
โอเคกันตามนี้
กด search รอไว้แล้ว
ปั๊บ create มา
แต่ว่าเป็นทีมแบบใช้ bot นะเล่นกับ bot นะเดี๋ยวตาหน้าเราจะไปเล่นกับคนละ
โอเค search ได้ไหมเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วมีคนเข้ามาแล้วพี่นูบ
อ้าว
เข้ามาดิ
เออ
อ่า
อ่ะทั้งนั้นก็รออีกคนแล้วกัน
เดี๋ยว รออีกคนแล้วกัน ก็ปิด bot ไปดิ รอให้คน search เข้ามา
เฮ้ย เออ
add slot เข้าไปนี่
มีไหม ถ้าไม่มีก็ไปเลย
ไม่มี เปิด bot ให้มาแล้วกันนะ
ใส่บอทไปตัวหนึ่งเออให้คู่กับบอทไป
เอาอย่างนี้ดีกว่าเยอะๆดีกว่านี่
แล้วก็ อ่ะ
หกขาไปเลย
หกขาเลย แล้วใครอยู่ทีมใครบ้างเนี่ย มัน
ดูเองอ่ะ
3v3 นะอ๋อ
อ๋อสาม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 มา
เฮ้ยคนนั้นอยู่กับทีมเราเหมือนกัน
โอเค
เราเห็นไพ่เพื่อนนะ
อันนี้ลงเจ็ด
เฮ้ยมันเปลี่ยนสีป่ะ เขียวโอ้โหบวกสี่ จุกเลยมาถึงก็จุกก่อนเลยนะฮะ โอ้สีเขียวบวกสี่เราต้องมีสีเขียวบวกสี่เท่านั้นถึงจะรอดนะ เอ้ย
โอ้โหไอ้นี่โดนอีก
มีบวกสี่อะไรก็ได้สีอะไรก็ได้ถึงจะรอด อ่ะอันนี้ขอเอาสีเหลืองลงไปก่อน
ก็ข้ามผมด้วยเยี่ยมไปเลย ลงไปน้องหนู เอาเปลี่ยนแกนให้
8อ่ะเปลี่ยนสีเหลือง เราสามารถวางไพ่แบบให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนได้เอาเพื่อนเราโดนไปอีก2โอ้โหแล้ว แม่เอา4ไป
สี่
1มีไหมนะเอาใบนั้นมาเปลี่ยนสีเลย
นี่เพื่อนจะได้ใช้ข้ามไป
สีน้ำเงิน เพื่อนมันจะได้ใช้ข้ามได้บ้าง
แต่เธอข้ามมึงโดนเลยนะเนี่ย
ถ้าข้ามโดนเลยต้องจั่วอ้าว0ลงไอ้นี่ไงเรายังมีใบนี้อยู่อ่ะเราช่วยเพื่อนจุกจะได้
นั่นไง ไฟสีฟ้าอีก
เอาสีฟ้าไป
เออ
มันไม่เปลี่ยนสี
โดดให้จุกจุกไปจุกจุกไป
บวก 2 บวก 2 นั่นไง
เออ
ต้องงี้อ่ะเล่นเป็นทีมก็หนุกดีเหมือนกันนะ ตายแล้วพี่นูบโดนแล้ว เฮ้ย 1รอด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 
จบไปไม่เป็นไร อ๋อมีเหรอ
เฮ้ยนั่นเหลือใบเดียวมันจะชนะทีมแล้วนะคือใครก็ได้ชนะเนี่ยชนะเลยนะโอ้ยบวก2สวยแท้
แล้วแสดงว่ามันเอาสีฟ้าต้องเปลี่ยนแกนถูก
5
เห็นนะ
มันไม่มีสีแดงมันไม่มีสีแดง
ไอ้นี่แม่งสามอันนะลองวัดดูดิสีแดงมีไหม เฮ้ยมันมีว่ะ ต้องเปลี่ยนแกนแล้วนะ สวย
เขียวอ่ะมีลุ้นละ
อ่ะก็ได้อยู่ จั่วไปมันได้อยู่
เฮ้ยมันมี
อย่าเปลี่ยนแกนอย่าเปลี่ยนแกนเอาหกมา
อ่ะ6อ่ะ นั่นไง
เฮ้ยไม่เป็นไรกลับมา มันโดนมันโดน
อ่ะ โอ้โหโดนเหมือนกันต้องจั่วอุ้ยเจ๋ง
เอาเลย
โยนใส่เลย ใครโดนไป4ใบเต็มๆสีอะไรดี
เอาเขียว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 
เขียวนะ
เออ
นี่จัดไป4ใบมันยังเต้นอยู่อีก โอ้โหมันข้ามเว้ย
เต้นมั่งเดี๋ยวเต้นได้ก็เต้นด้วยเดี๋ยวนี้
เอา
มีไหมจัว มันมี
เฮ้ย นะวนด้านนี้ละ เฮ้ย
สามไม่มีแล้วสามไม่มีแล้ว ไอ้นี่มันตายไปเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราแม่หัวทิ่มกันนะ
โอ้ยทำไงดี จั่วดีครับ
ไอ้นี่เหลือ2ใบอ่ะจั่วไปอีกใบหนึ่ง อ่ะ จั่วไป เอาเพื่อน
เออดี
เร็ว เพื่อนหลับแล้ว
ตาใครเนี่ย
เพื่อน
ตายเบอร์กี้เหรอ
เฮ้ย แต่พี่นูบโทร
อ่ะ
พี่นูบไม่โยนไพ่ก็เลยโดนเลย เอาเลข3ไป โอ้มันยังมีอีกเว้ย สงสัยเพื่อนเราหลับไปแล้วน่าจะออกไปแล้ว
ห้า
โอเคยังอยู่
สาม
โอ้ค่อยชั่วหน่อย เอาอยู่แล้ว มันเหลือใบเดียวแล้ว
ต้องรอพี่นุ๊บพี่นุ๊บเอ้า วัดไปเลย
โอ้ยสวยแล้วโอ้โหบวก4โดย4ใบ
ไอ้ยะ
<laughs> เฮ้ยสวยจริง หนึ่งไอ้นั่นมีสีฟ้าเปล่าวะ
จั่ว เออจั่วแล้วมันจั่วแล้ว
มันไม่มีสีฟ้า
เออ
ไอ้นี่ก็ไม่น่ามีสีฟ้าดีดกลับไป จั่วสิ
แม่งมี
โอ้โห
แพ้เลย
<laughs> เล่นมายังไม่เคยชนะเลยนะฮะ
นั่นน่ะสิ
<laughs>
จะมีคนเข้ามาเล่นไหม
อ่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาครับบอทไปเลย โอเค
อ่า
พร้อมลุย
คราวนี้พี่นุ๊บอยู่คนละข้างกับผมแล้วนะ
<laughs> โอ้แต่บอกเลยว่าโหดนะพี่นุ่มตอนนี้โหดแน่นอนนะฮะ
ขอชมหน่อย
โหดแน่นอนฮะ อ่ะเพื่อนลุย เพื่อนยังยืนมึนอยู่เอาสีเขียวใช่ไหม โอเค นั่นแน่ดีดกลับด้วย
เอาไปสิ
แม่เพื่อนนายโดน เพื่อนนายโดน ดีดกลับมาดีดกลับมา
อยากเจออยากเจอ
เออ เพื่อนนายตายแน่นอนนะฮะ
ไม่เป็นไรเชื่อมจุกสักอย่าง
<laughs> เยี่ยมมาก
ขอชม
อือหือ
จั่วไป ขอชม
อ้าว
นี่ไงนี่ไงเอาไปดิ
ต้องอำนวยความสะดวก
มีกันหมด
อ่า
เพิ่มจั่วซะ ดูทรงคิดนานเงี้ย
เฮ้ยเขามีอยู่
เหรอ อืมน่าคิดว่ะ น่าคิดว่ะน่าคิด
มา
มี เอาแล้วสวย
สวย จุกไปจุกจุกไป
อ่ะหวานหวาน
อือหือ
เฮ้ยไม่มีเขียวด้วยเอาเสร็จดิโจร โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วตายแล้ว
นี่ไง
จั่วไปมึง
โยนมาโยนมาโยนมาเยี่ยม
หวานไป
อ้าวจั่วทำไมอ่ะ โอ้เรากดไม่ทันน่ะ จริงๆตอนเหลือใบเดียวมันจะมีคำว่า Official มาให้เรากดนะ อ้าวพี่จุกโดนฮะ
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
เฮ้ย โอ้โห
ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
เพื่อนโยนมาเอาเพื่อนไม่มีอีกชิบหาย
ไป คนหวานลูกเออ
นั่นน่ะ มันเหลือใบเดียวแล้วน่ะ
ไปด้วยไปด้วยนี่ทำไมผมโดนตลอดเลยอ่ะ บุกบักบุกบักเนี่ย เย้ชนะแล้วครับ
เห็นไหม <laughs> โอเคก็เอาเป็นว่าจบไปด้วยดีนะสำหรับการชนะไม่ว่าจะเป็นพี่ส้มจุกหรือพี่นูบก็ได้เห็นชัยชนะเรียบร้อยแล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ